สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึงวันที่ สาม เมษายน สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎในสัปดาห์นี้ ในภพกรรมะเรือนการงานของคุณมีดาวมฤตยู ดาวเกต และดาวพระราหูเจ้าเรือนมรณะโคจรอยู่ร่วมกันค่ะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานของคุณโคจรได้มาตรฐานเป็นมหาอุด ไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์คู่วิบากที่เป็นเจ้าเรือนปัตตนิโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี การงานของคุณในสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ อาจจะไม่ใช่เยอะในตัวเนื้องานค่ะ แต่ว่าเป็นปัญหาต่างๆที่มาให้คุณต้องใช้ความรู้ความสามารถในการจัดการ แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะว่าสิ่งต่างๆที่คุณได้ลงมือทำจะนำมาซึ่งความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ และงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ เกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย โซเชียลเน็ตเวิร์กออนไลน์ ก็ยังส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ แต่ก็ให้ระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานคู่ค้าคู่สัญญาที่เป็นเพศตรงข้ามนะคะ และในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่คู่อริคู่ศัตรูที่มีปัญหากับคุณในที่ทำงานจะกลับมาเป็นมิตรกับคุณ หรืออย่างน้อยเขาก็ไม่มายุ่งวุ่นวายคุณรำคาญใจค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎในสัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ดาวอาทิตย์ดาวเจริญการเงินของคุณโคจรอยู่ในภพสุภะซึ่งเป็นเรือนของดาวพฤหัสบดีคู่มิตร ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธเจริญวินาศแล้วก็เป็นเจ้าเรือนสหัชชะด้วย ส่งผลดีในเรื่องการเงินของคุณนะคะ อาจจะมีเพื่อนฝูงหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่มาแนะนำช่องทางการสร้างรายได้ให้กับคุณค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วว่างานที่เกี่ยวกับต่างประเทศเกี่ยวกับออนไลน์จะสร้างรายได้ที่ดีให้กับคุณ แล้วก็มีโอกาสจะได้รับเงินจากความรู้ความสามารถจากการสอน รวมทั้งมีผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องการเงินด้วย แต่ดาวพุธที่โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวการเงินนั้นได้มาตรฐานเป็นปราและเป็นนิจค่ะ ดังนั้นอาจจะมีเรื่องของรายจ่ายจุกจิกจากคนรอบๆข้างที่มารบกวนคุณนะคะ ดังนั้นคุณก็ช่วยเท่าที่พอจะช่วยได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวเสาร์ดาวเจริญปัตตนิเรือนคนรักคู่ครองโคจรเล็งไปยังลัคนาของคุณ แล้วก็มีดาวอังคารเจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนปุตตะโคจรอยู่ร่วมด้วย สำหรับคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้ว คุณกับคนรักคู่ครองอาจจะมีการวางแผนทำงานร่วมกัน หรือว่าหากิจกรรมทำร่วมกันค่ะ แต่ความสัมพันธ์ช่วงนี้กลับเป็นว่าถ้ามีการคุยกันเยอะๆสักพักก็พูดจาผิดหูกัน แต่ถ้าเจอกันน้อยๆพูดกันไม่บ่อยกลับทำให้ความรักสดชื่นมากกว่า ส่วนคนที่ยังโสดนะคะ อาจจะพบรักกับคนที่มีคนอายุน้อยกว่า เป็นรักต่างวัย แต่ดาวเสาร์ที่เล็งรักอยู่นั้นเป็นพินุบาตนะคะ ความสัมพันธ์แบบไม่เปิดเผยออกสื่อจะดีกว่าค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ